สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้อีกเช่นเคยกับรายการ <laughs> คุยหลังแข่ง MotoGP สองพันยี่สิบ ครับผม
ครับผม
ซึ่งวันนี้การแข่งขันก็ยังอยู่กันที่ประเทศอิตาลีเช่นเดิม
ครับ
สนามเดิม
ครับผม
ซานมาริโนกลางปี แต่ว่าวันนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นชื่อสนามจะเป็นเอมิเลียโรมันยา
ใช่ ครับ
ซึ่งก็คือเป็นชื่อแคว้นแคว้นหนึ่งอ่ะอยู่ในของซานมาริโนนี่แหละ
ใช่
ถือว่าเป็น race ที่ แปด แล้ว
ใช่ครับ
สนามที่แปด แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกับอันดับคะแนนอะไรที่เปลี่ยนไปด้วย
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับรายการ MotoGP เนี่ย
นะครับผม ก็สำหรับคนที่ดูแล้วก็แน่นอนว่ารู้ผลอยู่แล้วว่าใครเข้าอะไรที่เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เราจะมา
ครับ
พูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสนามที่เมื่อคืนแข่งขันไปสนามที่แปดเรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวกันก่อนดีกว่าครับพี่เดฟข่าวคราวต้องบอกว่าจากสัปดาห์ที่แล้วจนมาสัปดาห์นี้
ครับผม อ่า ครับ
มันยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่แบบชัดเจนมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาเลนติโน
ครับ ครับผม
รอสซี่
อ่าอันนี้หลายคนติดตามอยู่นะ
ก็ ยังเงียบอยู่
ครับ
นะกับการที่ว่าจะ ประกาศเลยไหมว่าจะไปปิโตนาสหรือเปล่าหรืออะไรไงก็เงียบ
แต่ก็ได้ยินได้ฟังมาว่าน่าจะต้องจบภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับเรื่องของลอสซี่นะครับ
ครับ
ว่าจะต้องเอายังไงต่อกับฤดูกาลหน้า
ครับผมก็คือซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงเดือนนี้เขาก็จะเคลียร์เรื่องนักแข่งกันแล้ว
ครับผม อ่าฤดูกาลซื้อขายฤดูกาลโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายทีมอะไรต่างๆนะครับ
ว่าใครจะไปไหน ครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของอเล็กมาเกวสนะอเล็กมาเกวสต้องบอกก่อนว่าสนามนี้ทำได้ดี
อ่าครับครับ ครับ
ผลงานดีแล้วก็ช่วง warm up lap ทำเวลามาเป็นที่หนึ่งเลยด้วยการเลือกยางที่ถูกกับสนาม
แสดงว่าเขาเริ่มคุ้นเคยกับตัวรถแล้ว
เอ่อต้องรอดูกันยาวๆ
ครับ
นะเพราะว่าแต่ละสนามนี่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดข่าวข่าวของมาร์คมาเกรสก็อย่างที่เราทราบครับก็ <laughs> อย่างน้อยน่าจะตุลาพฤศจิกาถึงจะได้เห็นว่าดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ทดสอบความฟิตก่อนนะครับ
ใช่ครับเรามาเริ่มกันที่อันดับของการ qualify ก่อนก็เดี๋ยวผมไล่เรียงไปเลยแล้วกันนะ
ครับ
ที่หนึ่งก็จะเป็นมาริกบินยาเลสนะครับผมที่สองจะเป็นแจ็คมิลเลอร์
ครับ เป็นดูคตินะครับ
ครับที่สามก็จะเป็นฟาบิโอคาตาวาโลนะครับ
อ่า
ที่สี่พอยส์ปากาโลที่ห้าฟรานเชสโกบัญญายาที่หกแบดบินเดอร์นะครับผมที่เจ็ดวาเลนติโนลอสซี่อ่ะอยู่อยู่แถวที่สาม
อืม ครับผม ด็อกเตอร์เดอะด็อกเตอร์
ที่แปด แชมป์สนามที่แล้วฟรังโกโมบิเลลี่นะครับที่เก้าเดนิโลโปติชีที่สิบอังเดโดวิซิโอโซที่สิบเอ็ด
ครับ อืม ครับ
วันเมียที่สิบสองก็เป็นทากากินาคากามิ
อ่า อ๋อ
ประมาณนี้นะครับส่วนอันดับที่เหลือเดี๋ยวขึ้นเป็นกราฟิกให้
ครับผม ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าคนเดิมคือ qualify ได้เวลาดีก็คือมาเวริกวิญญาเลสเช่นเดิมนะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็แถวหน้าเนี่ยก็ยังเป็นยามาฮ่าถึงสองคัน
ประกบอยู่นะครับ
ซึ่งที่สองก็จะเป็นของแจ็คมิลเลอร์ในการออกตัวเรามาเริ่มเข้าเรื่องราวกันเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์ที่เริ่มแข่งมีอะไรบ้าง
ครับ แต่ละรอบแต่ละรอบมีอะไรบ้างเราสรุปให้ฟังกันครับ
น่าสนใจ นะครับก็แน่นอน MotoGP รอบแรกเลยออกตัวกันไปเนี่ยตามฟอร์มตาม character
ตามฟอร์มตามฟอร์ม
แจ็คมิลเลอร์พุ่งขึ้นไปก่อน
อืม
นะแจ็คมิลเลอร์พุ่งขึ้นไปก่อนต่อด้วยมาเวริกบินยาเลส
ดิยเลสนะครับ
แล้วก็ควาตาบาโลพอสกาโลเรียงตามลำดับกันไปนะ
ครับ ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าการออกตัวเนี่ยมาเวริกบินยาเลสยังยังแบบยังขาดอยู่ตรงนี้นะแต่ก็
ต้องต้องอาจจะต้องซ้อมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการออกตัวสำหรับบีเลสเขา
อืม รอบแรกเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพอสมควรครับพี่เดฟ
<laughs> รอบแรกก็เอาเลยนะ
รอบแรกก็เอาเลย
อ่า
ช่วงแรกเลยเนี่ยมันจะมีในส่วนของฟังโกโมเรลี่
ครับ
กับอเล็กซิสเอสปากาโล
ครับ
ก็คือมีการเบียดกัน
เบียดกัน
อ่าเบียดกันในในในลายการเข้าโค้งนิดนึงทำให้อเล็กซิสเอสปากาโลเนี่ยล้มลงไป
ครับ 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 ครับ
ในในรอบแรกเลยแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังสามารถขึ้นมาขี่ต่อได้
ขี่ต่อได้นะครับ
นะครับผมจุดที่น่าสนใจในรอบแรกก็คือจะเห็นได้ว่าอเล็กมาเกวส
อืม อ่า
อเล็กมาเกวสเนี่ยจากการออกตัวอันดับท้ายๆเลยนะอันดับสิบเจ็ดก็พุ่งขึ้นมาได้ถึงอันดับสิบ
สิบเจ็ด โอ้
ในช่วงรอบแรกแสดงว่าเป็นคือเขามีการออกตัวที่ดีแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือวาเลนติโน
ไม่ธรรมดานะ
รอสซี่
อ้าว
ที่แฟนๆติดตามมากมายก็คืออยู่ในช่วงอันดับที่เจ็ด
ครับ ครับ
แต่ว่าพอไปถึงโค้งห้าวาเลนติโน รอสซี่ก็ล้มลงไป
ล้มนะ
นะตรงนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหแฟนๆก็เสียดายเลยล้มลงไป
ใจหายใจหาย
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังขึ้นมาแข่งขันต่อได้
ถือว่ายังรถขับขี่ได้ครับ
ถัดมารอบที่สอง
ครับ
ยังไม่จบเหตุการณ์สำคัญก็คือเกิดขึ้นกับแบดบินเดอร์
แบดบินเดอร์อ่ะ
แบดบินเดอร์ล้มไปในโค้งที่สิบสี่เอ่อพอแบดบินเดอร์ล้มไปเนี่ยก็ยังขี่ต่อได้ซึ่งจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่นักแข่งที่ล้มกันช่วงช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการล้มไม่แรง
อืม ครับ
ล้มในโค้งที่มีการเบรกลึกลงมา
อาจจะเป็นแบบการสไลด์โค้งอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าในส่วนของตัวแจ็คมิลเลอร์เองตอนนี้แจ็คมิลเลอร์ก็จะอยู่อันดับที่ห้านะครับแล้วก็อเล็กมาเกวสขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับเป็นอันดับที่เก้า
ครับ ครับ โอ้ถือว่าไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
นะ ก็ช่วงรอบแรกรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยมันจะมีการสลับนู่นนี่นั่นกัน
ตลอดเลย
นะพอถัดมารอบที่สามครับพี่เดฟ
ครับ ครับผม
รอบที่สามอันดับหนึ่งตอนนี้มันเป็นมาเวริกวิญญาเลสแล้ว
ครับ
อันดับสองฟรานเชสโกบันยาย่า
อ่ะปัญญายา
และอันดับสามพอลเอสปากาโลจาก เคทีเอ็ม
พอมามาละมาละเคทีเอ็ม
อ่าตอนนี้เขาไล่เรียงกันมาแล้วนะ
ครับ
ทีนี้พอมารอบที่สี่ครับพี่เดฟ gap ระยะห่างที่หนึ่งกับที่สองระหว่างบินยาเลสกับบันยาย่าเนี่ยเริ่มเป็น
ครับ อืม
ศูนย์จุดห้า วิถัดมาแบดบินเดอร์ล้มอีกแล้ว <laughs> ล้มเป็นรอบที่สองนะครับในรอบ
ครับผมเป็นครั้งที่สอง
ในรอบที่สี่
ครับผม
อ่าสี่รอบล้มไปสองครั้ง
ครับ
ทำให้แบดบินเดอร์เองก็จบการแข่งขันไป
ก็คือถอดใจแล้วไม่เอาแล้วนะครับสนามนี้
retire ออกไป นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่สำคัญก็คืออังเดโดวิโซโซตอนนี้เกาะมาอยู่ในอันดับสิบเอ็ดถัดมาในรอบที่หกจากที่ไล่กันมาพอรอบที่หกเนี่ยบัญญาย่าขึ้นแซงบินยาเลขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้
อืม เป็นจ่าฝูงเนาะ
ใช่ครับผมอาจจะด้วยเรื่องการเลือกยางนะฮะหรืออะไรเงี้ยตรงนี้มันจะมีผล
ครับมีผลมีผลเลย
รอบที่เจ็ดอเล็กมาเกวสตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่แปดแล้วแจ็คมิลเลอร์อยู่ที่เจ็ด
มาเป็นเลขตัวเดียวแล้วตำแหน่งเขา
ใช่อเล็กมาเกวสนี่ค่อยๆไต่ขึ้นมาส่วนแจ็คมิลเลอร์เลื่อนลงไป
ครับ ครับผม
นะสลับกันและอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองครับนั่นคือฟานเมีย
ครับผม อ๋อ
จากซูซูกินะพี่เดฟ
ดาวรุ่งดาวรุ่งนะครับ
นะ ซึ่งฟานเมียเนี่ยตอนนี้เกาะมาอยู่อันดับที่ห้าแล้ว
โอ้
แล้วก็ teammate ของของเขาก็คือตัวอเล็กลินเนี่ย
ครับ
อเล็กลินผลงานไม่ค่อยดีนะสนามนี้ก็คือ
อืม อาจจะ
เกาะมาเป็นที่สิบ
ยังบาดเจ็บอยู่
รอบถัดมาครับรอบที่เก้านะสำหรับตัวแจ็คมิลเลอร์เนี่ย
ครับผม ครับ
คือแจ็คมิลเลอร์เหมือนมีปัญหามีอาการกับรถอยู่แล้วแล้วก็พอรอบนี้อาการชัดเจนก็คือแจ็คมิลเลอร์เข้า
ครับ
pit แล้วก็ retire
ก็คือไม่จบการแข่งขันใช่ครับ
ไม่จบการแข่งขัน นะครับณตอนนี้ช่วงรอบที่สิบเนี่ยอเล็กมาเกรสอยู่ที่แปด
อืม
แล้วคนที่ตามมานั่นคืออังเดโดวิเซโอโซอยู่ที่เก้าแล้ว
โอ้
นะไล่กันมาถัดมาอีกสองรอบอันนี้อันดับยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับผม
ไล่กันมาตามนี้แต่ว่าช่วงรอบสิบสามเนี่ยฟ
ครับ
รานซิสโกบัญญาย่า
อืม
ทิ้งห่างที่สองมาบริกวิญญาเลสเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า วิแล้วนะ
โอ้ยืดนะ ยืดละค่อนข้างยืดละ
ยืดเลยคือหลังจากที่แซงได้ทำเวลาเพิ่มยืดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งเลยที่สนามที่แล้วเราได้เห็นเขาก็คือตอนล้มติโต้ลาบัต
ครับ ครับ ครับ
สนามนี้เช่นกันครับเดจาวูนั่นคือเหตุการณ์เดียวกันติโต้ลาบัตล้มอีกแล้วนะครับ
ครับผม ล้มไปประมาณโค้งหก
ล้มโค้งหก
ครับผม
นะครับเออหลังจากมาบริกบินยาเลสเนี่ยอยู่ที่สองแน่นอนที่สามตอนนี้เป็นพอลเอสปาการโล
ครับ อืมอืม
จากเค ที เอ็ม ซึ่งก็ตามมาแต่ว่าตามห่างนะ
ครับผม ตามห่างหน่อย
gap มันอยู่ประมาณ สองจุดสี่ วิตามห่างๆเลยนะครับ
อืม หลายช่วงตัวรถอยู่ครับ
วาเลนติโน รอสซี่ของเรา
ครับ
ก็อย่างจากที่ล้มไปในช่วงรอบแรก
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวนะ
ครับ
รอบที่สิบเจ็ดก็ต้อง retire ออกไปขับเข้า pit
คือไม่จบการแข่งขันครับ
ช่วงท้ายลงช่วงรอบที่สิบเก้าเนี่ย <laughs> อยู่ดีตัวอันดับกราฟิกเนี่ยมันขึ้นว่าบัญญาย่าเนี่ยอันดับร่วงลงมา
มัน มัน error นะ มันให้ดูจากในจอมัน error
อ่า ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยบัญญาย่าล้มหรือเปล่า
อ่า
อ่าไม่ใช่กราฟิกก็กลับขึ้นมาใหม่ถัดมาช่วงท้ายรอบที่ยี่สิบนะ
ครับ
อันนี้ควาตาวาโลมาแล้ว
อ่า มาแล้ว
ฟาบิโอควาตาวาโล
เจ้า
ไล่ไล่พอลเอสปาการโลขึ้นมาแล้วก็แซงขึ้นมาได้
อ่า
นะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ควาตาวาโลแซงพอลเอสปาการโลขึ้นมาอันดับก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้
ครับ เปลี่ยนแปลงใช่ใช่
ควาตาวาโลจากที่ตามอยู่เป็นที่สี่
ครับ
ขึ้นมาเป็นที่สาม
ที่สามแล้ว
ตอนนี้ก็คือช่วงท้ายตอนเป็นการแย่งโพเดียมกันแล้วหนึ่ง
ครับ
สอง สาม
ครับ
รอบถัดมาเลย
<laughs>
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนั่นคือฟรานซิสโกบัญญาย่าคว่ำลงไป
ครับ ล้มลงไปนะครับ
ล้ม ล้มแล้วก็ไม่สามารถแข่งต่อได้นะครับและช่วงห้ารอบสุดท้ายครับพี่เดฟ
ครับ ครับผม
คนเดิมเจ้าเดิม นั่นคือวันเมียจากซูซูกิ
<laughs> ครับ
ไล่ขึ้นมาเลย
อ่า
อยู่หัวแถวกับเขาเกาะเหมือนกันเกาะเข้ามาเลยนะจี้ที่สองที่สามมาเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับถัดมาอีกสามรอบสุดท้าย
อ่า ใกล้จบแล้ว
วันเมียยิ่งจี้เข้าไปติดนะแล้วก็สุดท้ายเสียบแซงพอสปากาโลขึ้นไปเป็นที่สาม
ครับผม เห็นเขาบอกว่าเสียบสวยด้วย เสียบในด้วยครับ
เข้าในเสียบสวยเลยนะครับ
ครับใช่
ซึ่งตอนนี้หัวแถวหัวหาดเนี่ยมาบริกวิญญาเลสไม่ทิ้งที่สองไปสี่จุดเจ็ด
อ่า ทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อนละ
วิแล้ว คือที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปต้องไปสนใจแล้ว
ครับผม
ตอนนี้สอง สาม สี่มันไล่กันอยู่
กำลังมันอยู่ตอนนี้
นะฮะและช่วงสองรอบสุดท้ายครับพี่เดฟ
ครับผม
วันเมียครับที่เจาะตูดเข้ามา
อ่า
ซึ่งตอนนี้จะเป็นควอตาวาโลกับพอสปากาโลนี่ไล่กันอยู่นะ
ครับ กำลังบี้กันอยู่นะ
กำลังบี้กันอยู่
บี้กันอยู่
วันเมียก็เป็นอยู่เหมือนกันคือตาอยู่
เป็นอยู่ตายอยู่อีกแล้ว
เสียบแซงทั้งสองคันเลยขึ้นไปเป็นอันดับสอง
ครับผม ครับ
วันเมียเข้ามาเป็นอันดับสองเนียนๆไปเลยนะฮะแล้วก็รอบสุดท้าย
ครับ ครับ
อันดับมันยังเป็นอย่างนี้อยู่คือควอตาวาโลเนี่ยกับพอสปากาโลเนี่ยยังไล่กันอยู่
ก็บี้อยู่
ซึ่งควอตาวาโลอยู่ข้างหน้าตามตามลำดับตอนนี้ควอตาวาโลขึ้นโพเดียมนะหนึ่งสองสาม
ครับ ครับผม
ไล่มาแต่ควอตาวาโลขึ้นกราฟิกว่า track limit
อื ม
ก็คือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีการไปเหยียบในส่วนของพื้นที่เป็นสีเขียวบ่อยเกิน
บ่อยเกินเกินไป
ใช่ซึ่งมันส่งผลต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงอันดับ
นะครับ ครับ
ทำให้ควาตาวาโรโดนโทษปรับสามวินาที
สามวินาทีนี่ยังไงครับปุ้ย
สามวินาทีพอหักลบแล้วนะ
ครับ
ก็คืออันดับตัวเองหล่นมาหนึ่งอันดับจากที่อยู่อันดับสามขึ้นโพเดียมกลายเป็นอันดับสี่แทน
ก็คือสี่ขึ้นไปสามแทนนะครับ
ใช่ทำให้พอสปากาโลขึ้นโพเดียมแทน
โอ้
นะคือซึ่งเจ้าตัวก็คงแบบหัวเสียแหละ
ครับผม หัวเสียหัวเสียได้ยินว่าหัวเสียพอสมควร
เพราะว่า นาทีนั้นบางทีมัน track limit มันมันเสี้ยววิอ่ะแล้วมีการ
มันอาจจะไม่ได้เจตนาก็ได้แต่คือมันจังหวะของรถอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ
ใช่ แต่เขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าคุณคุณ track limit บ่อยเกินหรืออะไรเงี้ยมันส่งผลให้อันดับมันเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นก็ต้องโดนลงโทษไปสามวิ
บ่อย ครับ ครับผม ครับ
ก็จบตามนี้
ครับ
นะครับพี่เดฟมา
สรุป
เดี๋ยวเรามาสรุปผลการแข่งขันกันดีกว่าคร่าวๆนะครับก็แน่นอนแล้วที่หนึ่งเป็นมาเวริกวิญญาเลสนะครับที่สองวานเมียที่สามก็เป็นพอเอสปากาโลไป
ผล ครับผม ครับ ครับ
ที่สี่ก็ฟาบิโอคาตาวาโลนะครับที่ห้าเป็นมิเกลโอลิเวร่า
ครับ อืม
นะครับที่หกจะเป็นทาคากินาคากามิ
ครับ
นะครับผมแล้วก็ที่เจ็ดอเล็กมาเควสนี่ไงอันดับดีนะ
อืมมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมานะครับ
ได้ที่เจ็ดเลย นะครับแล้วก็แน่นอนคนที่มีมีลุ้นในการลุ้นแชมป์โลกก็ยังเก็บแต้มได้เช่นเคยนะครับก็คืออังเดโดวิเซโอโซ
ครับ ครับผม
เข้ามาเป็นที่แปดส่วนที่เก้าเป็นฟังโกโมบิลี่
อืม
ฟังโกโมบิลี่นี่หายไปเลยนะ
หายไปจาก
ตั้งแต่รอบแรกที่แบบว่าสะดุดกับตัวอเล็กซิสเอสปากาโล
ครับ
ก็ทำให้อันดับมันตกลงมาแล้วก็ไล่ขึ้นมาได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับผม
นะฮะ อันดับสิบเป็นดานิโลโปเตชีนะครับอันดับสิบเอ็ดเป็นโยฮันซาโก
ครับ ยอนซาโก้
อันดับสิบสองอเล็กลินและอันดับสุดท้ายอันดับสิบสามเป็นแบรดลีย์สมิธ
แล้วดูผู้ที่ไม่จบการแข่งขันบ้างครับ
คือสนามนี้นะใครจบการแข่งขันได้แต้มหมด เพราะว่ามันเหลือแค่สิบสามคัน
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็คนที่ไม่จบการแข่งขันก็จะมีอีเกียเลกัวน่าฟรานเชสโกบันยายาวาเลนติโนลอสซี่ติโตลาบัตแจ็คมิลเลอร์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แบดบินเดอร์
อืม
ไม่จบการแข่งขันกันหลายคนพอสมควร
บีบี ครับผม
นะฮะแล้วเรามาดูในส่วนของคะแนนสะสม
คะแนนสะสมครับผม
นะ คะแนนสะสมตอนนี้ที่หนึ่งก็จะเป็นอังเดเดวิเซโซ
ก็ยังมีคะแนนนำอยู่ครับ
แปดสิบสี่แต้ม
แปดสิบสี่เนาะ
ห่างที่สองแค่แต้มเดียวนั่นคือฟาบิโอคาตาวาโลแปดสิบสามแต้ม
โหถือว่าแบบ
นะครับ
คู่คี่สูสีมากครับ
ใช่แล้วก็คนที่แปดสิบสามแต้มอีกคนหนึ่งก็คือมาเวริกวิญญาเลสนะครับ
โอ้โหถือว่ามันอันดับสอง
ส่วนอันดับสี่วนเมียตามมาแปดสิบแต้ม
อืมจี้ละเริ่มจี้ติดแล้วครับ
นะ อันดับห้าก็เป็นฟังโกโมบิลี่หกสิบสี่แต้ม
ครับ
อันดับหกแจ็คมิลเลอร์หกสิบสี่แต้ม
ครับ
นะครับแล้วก็อันดับเจ็ดทาคากินาคากามิก็ยังติดหนึ่งในหกนะหกสิบสามแต้ม
อืม ครับผม ครับ
ก็อันดับจะเห็นได้ว่าโหคะแนนห่างกันหลักหน่วยหลักแบบนิดนึงอ่ะทุกสนามมีการเปลี่ยนแปลงได้เรามาดูคะแนนผู้ผลิตสักหน่อยครับพี่เดฟ
ครับ ครับผม
นะคะแนนผู้ผลิตตอนนี้ก็แน่นอนครับเป็น Yamaha หนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนน
อืมนำโด่งอยู่
ดูคาติหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนนะครับ เค ทีเอ็ม
ครับ
หนึ่งร้อยสี่คะแนน
ครับ
Suzuki เก้าสิบสามนะครับแล้วก็ Honda หกสิบสาม Aprilia ยี่สิบหกคะแนน
ครับ
นะครับประมาณนี้
ครับผม
เนี่ยนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่สนามที่ แปด ของ MotoGP เมื่อคืนนี้นะครับผมแล้วก็สนามต่อไปจะแข่งกันที่บาร์เซโลนาคาตาลุญญา
ครับผม สเปนละสเปน
สเปนและซึ่งสนามนี้อิตาลีนะแต่ว่าหนึ่ง
ครับ
สอง สามเป็นสเปนหมดเลยที่ได้แชมป์วันนี้นะอันดับหนึ่ง สอง สาม
เราก็ต้องลุ้นกันว่าสนามต่อไปเนี่ยจะเป็นใครที่ได้แชมป์
อืมนะฮะก็คือแข่งกันต่อเลยอาทิตย์หน้า
นะครับ เรียกว่ามันพลิกโผได้ตลอดสำหรับ
ครับ
MotoGP รุ่นใหญ่เนี่ยครับ
นะครับแล้วก็ต้องติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือฟรานซิสโกบัญญาย่าเนี่ยก่อนล้มเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วแล้วหลังจากล้มเนี่ยก็เห็นเลยว่าเขาเดินเดินกระเพก
กระเพกแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามอาการว่าสนามหน้าจะเป็นยังไง
ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเช่นเคยกับรายการคุยหลังแข่ง MotoGP สองพันยี่สิบ นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมกับพี่เดฟต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผม